TIPMSE Talk 2022 Pack Back เก็บกลับบรรจุภัณฑ์เพื่อวันที่ยั่งยืน TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัทดัชมิลจำกัด สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง บรรจุภัณฑ์ประเภทที่ 5 กล่องเครื่องดื่ม บรรจุภัณฑ์น้องใหม่ที่มีส่วนประกอบที่หลากหลาย มีศักยภาพในการปกป้องสินค้าภายใน ให้มีคุณภาพยาวนานกว่าเดิมได้ โดยจุดเริ่มต้นของกล่องเครื่องดื่มนั้น มาจากการแก้ปัญหาเรื่องคุณภาพสินค้า โดยกลุ่มเกษตรกรโคนม ที่ใช้ขวดแก้วในการบรรจุนมเพื่อส่งไปยังลูกค้า แต่เกิดการเน่าเสียง่าย ทำให้ในปีคศ 1915 นายจอห์น ฟานวอลเมอร์ ได้คิดค้นกล่องเพื่อบรรจุนมโดยทำจากกระดาษเคลือบแว็กซ์สำหรับกันความชื้น ต่อมาในปีคศ 1966 ได้เปลี่ยนจากการใช้แว็กเคลือบมาเป็นการใช้พลาสติก PE ซึ่งมีประสิทธิภาพป้องกันการรั่วซึมได้ดีกว่าแว็ก ต่อมาในปีคศ 1970 มีการนำอลูมิเนียมฟอยล์มาเป็นส่วนประกอบในกล่องเพื่อยืดอายุการจัดเก็บและป้องกันแสงส่องผ่าน และปัจจุบันมุ่งเน้นการพัฒนาเพื่อให้สามารถรีไซเคิลได้ 100% Pack Back เก็บกลับบรรจุภัณฑ์เพื่อวันที่ยั่งยืน